ครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเอาบ่าวาล์วออกแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ไม่ช้ำไม่เป็นรอยไม่แตกไม่หัก ส่วนมากเนี่ยเพื่อนๆเห็นหลายๆคนที่เห็นกันนะครับ ส่วนมากชอบเอา ไขควงหรือเหล็กอะไรเนี่ยแหย่เข้าไปช่องนี้ไปตอกทั้งพอร์ตไอดีไอเสียงัดออกมา แล้วปีเนียมข้างในเนี่ยชอบแตกครับชอบแตกชอบหัก ก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยต้องได้เชื่อม ปีเนียมกัน แล้วก็ทำใหม่ อย่างนั้นมันค่อนข้างที่ทำยากครับอย่างนั้นนะ ก็เลยมาบอกวิธีง่ายๆครับ เพื่อนๆหาวาล์วเก่า หรือวาล์วอะไรก็ได้ ที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยใส่เข้าไปให้มันแบบว่าหลวมๆนิดหน่อยช่องนี้ แล้วเราก็เชื่อมในระยะเนี้ย ครับ อ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันเลย นี่ครับ เห็นไหมสวยวิ่งเลยไหมครับ ง่ายนะครับ เดี๋ยวมีอะไรข้างหน้าสาระดีๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ วันนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ